แต่หัวใจเอาไว้
ฮัลโหล อ๋อหนูลืมไปว่าหนูต้องพูดใช่ป่ะ เพราะว่าพูดคนเดียวนี่หว่า สวัสดีค่ะทุกคน พี่เจ้านายก็ไลฟ์เหมือนกัน ใช่ค่ะเราไลฟ์ตามเจ้านายค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าไปในไลฟ์ของ Audition Puzzle Thailand นะคะ เดี๋ยวจะมีไลฟ์กับนายค่ะ เผื่อแอบมาบอกก่อนเผื่อว่าใครอยากเข้าไปดูนะคะ ว่างๆก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook Page Facebook นะคะ Audition Puzzle Thailand สวัสดีค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ นายทำอะไรอยู่คะเนี่ย นายยังไลฟ์อยู่ไหมคะ เราแอบไปดูของนายไม่ได้นะ เออ ก็เดี๋ยววันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก็เขินเหมือนกัน <laughs> ที่จะต้องมาหาทุกคน แต่ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมร่วมกับ เอิ่ม Audition Puzzle นะคะ แล้วก็เลย เอิ่ม มาไลฟ์เพื่อเป็น เขาเรียกว่าไง อีกหนึ่งช่องทางให้ทุกคนได้ติดตามว่ามีอะไรบ้างในไลฟ์เผื่อ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าทุกคนอยากดูแบบยาวๆกันเลย อุ๊ย แอบเห็นเลยว่ากินลูกอมอยู่ <laughs> ก็ถ้าใครอยากดูยาวๆก็ไปดูในเพจ Facebook กันได้นะคะ อืมทำไมต้องไลฟ์ชนกัน ค่ะ ก็นี่นี่ไลฟ์ตามนายดีกว่า <laughs> เอิ่มมีคนส่งคำถามเข้ามาว่า วันนี้จะกินข้าวเย็นกับอะไร นั่นสิ เป็นคำถามที่ดีอะ เอิ่ม วันนี้จะกินข้าวเย็นกับ ไม่อยากกินผักอะค่ะ <laughs> รู้สึกว่าอยากกินผัก แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกินอะไร แต่มีใครมีอะไรเสนอไหมคะ นี่จริงๆเราสามารถได้ยินเสียงนายไปด้วยนี่หว่า เดี๋ยวนะ ขอลองเปิด อ๋อ ไม่ นายก็มิวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือไม่มีใครได้ยินเสียงอะไร อืม <sighs> พระเจ้าตากแล้วใครเก็บคะ <laughs> แล้วบังเอิญหันไปอ่านด้วยนะเนี่ย Hello from Indonesia. Hello from Thailand. Hello from Philippines. Hello from Thailand. <laughs> สวัสดีคุณ <laughs> ขอเดาว่าคุณก็เข้าไปดูไลฟ์นายเหมือนกัน อืม ขอพิกัดมาสคาร่าหน่อยค่ะ จริงๆที่มันงอนเนี่ยมันไม่ใช่เพราะมาสคาร่านะคะทุกคน มันคือที่ดัดขนตา แอบบอกว่าเป็นของญี่ปุ่น ที่ซื้อที่ดองกี้ มันจะเป็นที่ดัดขนตาที่มันจะมีเหมือนเป็นซิลิโคนสีชมพู แล้วมันจะแบบเหมือนงัดให้ขนตามันบรึบขึ้นมากเลยนะคะมันก็ปุ๊บอย่างงี้ ซึ่งได้ซื้อจากดองกี้ แล้วก็ที่ไทยอ่ะเคยไปดูแล้วมันหาไม่เจอ แต่ว่าเหมือนจะสั่งทางออนไลน์อะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะ ลองไปเลือกดูกันนะคะ โอ้ แอบมาบอกว่าอีก ห้าสิบ วินาทีนะคะ ใครที่อยากเข้าไปดู วันนี้เรามีไลฟ์กับเจ้านายนะคะ ที่เพจ Facebook Audition Puzzle Thailand right now about to begin สี่สิบ วินะคะ โอเค แต่ว่าก็ <laughs> ก็เราก็จะยัง